สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมีสิพามากินพุทราแช่อิ่มจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เพีย หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง กินคู่กับแจ่วแห้งเด้อพี่น้องจ๋า อู้ มาพี่น้องมา ป๋า เอาหน่วยใหญ่ก่อนเลยจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าเอาในออกเรียบร้อยแล้วจ้ะ มา คำแรก ใส่หน่วยใหญ่ๆเลย กินคู่กับพริกเกลือพี่น้องจ๋า ป๊าด กินง่ายเด้อล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเอาในออกมาให้เรียบร้อยเลย คุยกับพริกเกลือกินจั่งซี้พี่น้อง ขนาดค่ำแล้วก็มีแมงวันพี่น้องจ๋า บ่ต้องจิ้มแจ่วก็แซ่บคือกันพี่น้อง กรอบ บ่ค่อยกรอบพี่น้องหน่วยนี่ แซ่บเด้อล่ะพี่น้อง กินกับพริกเกลือก็แซ่บพี่น้อง กินในดอกก็แซ่บ เหงื่อแตก แซ่บ แซ่บพี่น้อง กรอบ กรอบแซ่บพี่น้อง พอดีแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บคักจ้ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า